สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปุณยวีร์ สุชาติพงษ์ ม.201 เลขที่ 19 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพิชญดา มาคะมาโน ม.201 เลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภิญญาพัชญ์ แสนภักดี ม.201 เลขที่ 21 ค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ พืชสายพันธุ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ หากได้รับการดูแลที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาและตายได้ ซึ่งจำเป็นต้องมีการดูแลต้นไม้ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำ การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย หรือการปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับต้นไม้ชนิดนั้น ๆ ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่มีภาระหน้าที่ต่าง ๆ จึงไม่มีเวลาในการรดน้ำต้นไม้ หรือว่าอาจจะลืมรดน้ำต้นไม้ไปบ้าง ซึ่งอาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ ทางคณะผู้จัดทำเห็นเล็งถึงปัญหาของการดูแลรดน้ำต้นไม้ที่เป็นปัญหาอย่างมากในบ้านเรือน หรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการต่างๆ จึงได้จัดทำมินิโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ ระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติด้วย micro: bit เพื่อสร้างความสะดวกแก่ผู้คนที่ชื่นชอบในการจัดสวนหย่อมหรือสถานที่ที่มีการปลูกต้นไม้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลรดน้ำต้นไม้ค่ะ
ต่อไปเป็น storyboard นะคะ ปัญหาเกิดจากการที่ผู้คนไม่มีเวลาว่าง ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาและตายลง ทางเราจึงจัดทำเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติเพื่อลดปัญหาเหล่านี้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อหาค่าความชื้นที่เหมาะสมในดินสำหรับต้นไม้ 2. เพื่อสร้างเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ สมมติฐานและตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ สมมติฐาน ถ้าค่าความชื้นในดินเหมาะสม ดังนั้นต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดี ตัวแปรต้น ค่าความชื้นในดินของต้นไม้ ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพการเจริญเติบโตของต้นไม้ ตัวแปรควบคุม ชนิดของต้นไม้ ชนิดของดิน สภาพแวดล้อมที่ปลูกต้นไม้ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ช่วยลดปัญหาการลืมรดน้ำต้นไม้ 2. ช่วยไม่ให้รดน้ำต้นไม้มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปค่ะ ขอบเขตงานวิจัยนะคะ ค่าความชื้นที่ได้จากการทดลองไม่สามารถใช้ได้กับพืชที่ต้องการน้ำเฉพาะเจาะจงในพืชน้ำ เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติใช้ได้กับพื้นที่ที่มีขนาดจำกัดค่ะ
ต่อไปเป็นแผนภาพ flowchart นะคะ เริ่มต้นจากการรับค่าความชื้นในดิน ถ้าค่าความชื้นที่วัดได้มากกว่า 500 จะทำการรดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆ จนวัดค่าความชื้นได้น้อยกว่า 250 จึงจะจบการรดน้ำต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนการทดลอง 1. ต่อเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินไปที่พอร์ต P2 ของบอร์ดเมกะบิต 2. ใช้เทปกาวสองหน้าติดเข้ากับเซอร์โว และหลังจากนั้นไปประกอบเข้ากับไม้ไอติม 3. ใช้สายรัดรัดไปที่เซอร์โวกับไม้ไอติมอีกครั้งเพื่อทำให้แน่น 4. หลังจากนั้นตัดสายรัดที่เป็นส่วนเกินออกเพื่อความสวยงาม 5. ต่อสายขยายเซอร์โวไปที่สายของเซอร์โวมอเตอร์เพื่อทำให้สายยาวขึ้นสำหรับการใช้งาน 6. ต่อสายขยายเชื่อมอุปกรณ์เซอร์โวมอเตอร์ไปที่พอร์ต S1 7. ประกอบใบพัดเซอร์โวเข้ากับตัวเซอร์โวมอเตอร์ 8. ไขน็อตใบพัดเซอร์โวให้แน่น 9. ประกอบสายยางไปที่ปั๊มน้ำ 10. ประกอบสายยางอีกข้างไปที่ใบพัดเซอร์โวโดยใช้สายรัดและรัดเข้าไปเพื่อทำให้แน่น 11. ตัดแต่งสายรัดเพื่อความสวยงาม 12. ประกอบถ่านขนาด AA ไปที่รางถ่าน 13. ต่อสายของรางถ่านไปที่ช่องจ่ายไฟของบอร์ด Regabit 14. ทำการเปิดเครื่อง Regabit ขั้นตอนการเขียนโค้ด 1. ศึกษาและเขียนโค้ดตามหนังสือคู่มือ 2. แฟลชโค้ดไปที่บอร์ด Regabit และทำการเปิดเครื่องเพื่อทดสอบการใช้งานค่ะ
อันนี้จะเป็นเมื่อค่าความชื้นในดินมีค่าต่ำกว่า 550 นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไฟสีแดงแล้วก็หน้าบึ้งค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมื่อค่าความชื้นในดินมีค่าสูงกว่า 550 นะคะ micro:bit ก็จะแสดงไฟสีเขียวแล้วก็ขึ้นเป็นหน้ายิ้มแบบนี้ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติสามารถวัดค่าความชื้นและปรับการรดน้ำให้เหมาะกับค่าความชื้นได้ค่ะ